ไทย Inside Thailand เรื่องเรื่องสัปดาห์ที่แล้ว ทหารไปอุ้มตู่เต้นกลางตลาด มหาชัยเมืองใหม่
ใช่เมืองใหม่
เรื่องเมื่อวานทหารไปอุ้มจ่านิวลงจากรถไฟสายใต้
ค่ะ ที่บ้านโปร่ง
มันมีคำถามตามมา มันมีคำถามตามมา อยู่สองคำถาม คำถามที่หนึ่งก็คือ ทหารไปหลงเหลี่ยมใครหรือเปล่า
อืม
และคำถามที่สอง ทหารเนี่ย overreact ไปหรือไม่ น่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือไม่
เออ
ไปกันที่
ไปกันที่คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัตินะคะ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ว่ามองเรื่องนี้อย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิพิฏฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
ฟันธงตรงประเด็นคุณนิพิฏฐ์ครับเขาวิจารณ์ว่าทหารไปหลงเหลี่ยมใครหรือเปล่า
หลงเหลี่ยม
ทหาร overreact ไปหรือไม่ ทหารน่าจะเลือกทำได้ดีกว่านี้หรือไม่ รวบยอดเลยเชิญครับเชิญครับ
อ่า มองยังไง มองยังไงคะ
ในมุมในมุม <laughs> ในมุมของทหารก็ต้องก็ต้องทำอย่างนี้ครับ ก็ต้องทำอย่างนี้ครับ
แต่
ทำไม
บางเรื่องมันคุยด้วยปืนไม่ได้นะ
เออ มันมีวิธีอื่นหรือเปล่าที่เนียนกว่านี้
อันนี้ก็คง อันนี้ก็คงไม่ได้เป็นการคุยด้วยปืนนะครับ
อืม
แต่ว่า
คุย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 ด้วยอำนาจอ่ะเออ
ถ้าถ้ามี
ไปคุมตัว
เอ่อคือคือต้องต้องตั้งหลักอย่างนี้ครับคุณนาย
อืม
ค่ะ
ครับว่า
ครับ
ต้องยอมรับความจริงก่อนนะนี่คือความจริงทางการเมืองก่อนนะความจริงก็คือในขณะนี้บ้านเมืองมันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับครับ อือหือครับ
นะครับ เพราะมันอยู่ในในระหว่างของการยึดอำนาจ
ครับครับ
และมันมีข้อห้ามนะครับมีข้อห้ามอยู่บางประการที่ห้ามทำกิจกรรมอย่างอย่างผมเนี่ยเอ่อเราจะทำกิจกรรมในทางการเมืองเนี่ยประชุมพรรคเรายังประชุมไม่ได้เลย
ครับ อือหือ ครับ
นะครับจะทำนู่นทำนี่ทำที่รู้กันอยู่ก็ต้องทำไม่ได้เลย
<laughs> ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
ฮ่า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 
อืม
นะครับเพราะการแสดงความเห็นอย่างนี้การทำกิจกรรมทางการเมืองของ
โอเค
ประชาชนหรือนักศึกษาอย่างนี้ก็ผมเชื่อเป็นข้อห้ามอย่างหนึ่งครับ
ครับครับทีนี้ทีนี้มันก็ย้อนกลับมาในประเด็นนี้ครับเขาก็ทำทั้งที่เขารู้ว่าเขาห้ามไม่ให้ทำนะฮะ
อืม อืม
ครับ
แต่เขาก็จะทำและเขารู้ด้วยว่าเขาทำจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันจึงเป็นที่มาของเอ่อประเด็นในเชิงคำถามเล็กๆกันนะฮะไปหลงเหลี่ยมเขาหรือไม่โอ overreact หรือไม่น่าจะเลือกทำได้ดีกว่านี้หรือไม่เออกลับมาตรงนี้
ผมว่ามันในมุมของนักศึกษานะครับ ในมุมของประชาชนส่วนหนึ่งที่เขาก็เดินทางไปเมื่อวานเนี่ย
ครับ เขารู้อยู่แล้วล่ะ
มันเหมือนกับบอลเข้าเท้าอะครับ
อืม
อืม
แล้วมันไม่ได้บอลเข้าเท้าธรรมดามันใส่พานมาวางด้วยเนี่ย
อืม <laughs> เอาบอลเอาลูกบอลมาวางอยู่ในจุดเตะลูกโทษถ้าไม่เตะเข้าโกลมันก็แย่แล้ว
อืม
ผมผมคิดว่าสโมสรก็คงไล่ออกนะครับ
ถูกต้องและไอ้บอลลูกนั้นก็คือกรณีอุทยานราชภักดิ์
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เขาเอามาตั้งให้เตะจุดโทษหน้าเขตประตูไม่เตะก็แย่แล้ว
นักบอลคนไหนไม่เตะเนี่ยผมว่าไอ้ต้นสังกัดก็คงไล่ออกนะครับ
เออ
ก็นี่แหละก็นี่แหละเขาถึงบอกว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือไม่เพราะการไปอุ้มตู่เต้นไปหิ้วปีกจ่านิวด้วยสีหน้าสีตาแบบเคร่งเครียดกระเฮี้ยนกระหือรืออย่างนั้นอย่างที่ภาพเป็นข่าวที่มันปรากฏอยู่เช้าวันนี้มันทำให้มีความรู้สึกว่าโอ้มันไปหลงเหลี่ยมเขาหรือเปล่า
มันแบบ อืม
ผมว่า ในในความเห็นผมนะถ้าผมเป็น
ค่ะมองยังไงคะ
ถ้าผมเป็นผู้ยึดอำนาจผมก็ทำอย่างนี้แหละ
อืมต้องทำ
อืมยังไงก็ต้องทำนะวิธีอื่น
นะ ผมมันต้องทำ
ต้องทำ
ไม่ได้
อย่างนี้หนึ่งหนึ่งเขาบอกแล้วว่าทำอย่างนี้ไม่ได้
อืม เตือน
เป็น
ครับ
แล้ว
กิจกรรมทางการเมืองนะครับให้เรา
ค่ะ
อืม
ไปทำสมมติว่าครั้งนี้ทำได้เนี่ย
อืม อืม อืม
สองสามสี่ห้า
อืม
จะตามมานะครับและสอง
อืมอืม
อืม
สามสี่ห้าที่ตามมาเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันจะเพิ่มความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีก
ครับ อ๋อ
อืม
ทีนี้การการตรวจสอบนี่ผมเนี่ยก็เป็นเจ้าของการตรวจสอบในทางการเมืองเหมือนกันนะใน
อือฮึ
ค่ะ
ประเทศนี้
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
นะครับ
อือฮึ
มันมีวิธีการตรวจสอบได้เยอะอันนี้ก็ไม่ต้องการตรวจสอบครับอันนี้ความ
ครับ
อืม
จริงนะเขาไม่ต้องการหรอกว่าการใส่แว่นดำใส่หมวกหรือไปเดินก้มๆเงยๆที่ราชภัฏเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลย
อืม
มันไม่ไปดูที่สนามหญ้าไปดูที่หินอ่อน
อืม
มันไม่เห็นข้อมูล
ไปดู มันไม่เห็นหรอกครับว่าอ๋อมันทุจริตหินอ่อนไปสี่แผ่นราคาสองร้อยบาทอันนี้มันไม่ใช่หรอก
เออ
มันชัดเจนอยู่แล้วล่ะ
นะครับ
มันชัดเจนแล้ว
นะครับมันต้องการให้เป็นข่าวทางการเมืองเท่านั้น
นั่นแหละ
สัญลักษณ์อย่าง
เอง
ก็
หนึ่ง
ใช
รู้อยู่ว่า
่ ใช่ใช่
ก็รู้อยู่ว่าต้องการเป็นข่าว และยิ่งไปหิ้วปีกเขาด้วยเนี่ย
ทำให้ข่าวเขาได้เป็นข่าวใหญ่
เขายิ่งชอบ เขายิ่งชอบ
ผม เอ่อผมว่าไม่รู้นะเขาชอบไม่ชอบไม่รู้นะแต่สมมติว่ามันเอ่อเขาก็เกิดทำอย่างนี้ได้นะครับผมคิดมันไม่จบอย่างนั้นหรอก
อืม ครับ ครับครับ
อืม
นะครับมันจะมีสองสามสี่ห้าต่อไปอีก
ครับครับ โอเค เข้าใจแล้ว
มีครั้งต่อไปแล้วอาจจะแรงขึ้น
แต่ แต่ว่า
แน่นอนครับแน่นอนครับ
อืม
แต่ว่าในทางสังคมในทางการเมืองอะนะครับ ทหารเห็นทีจะต้องทำมากกว่าการอุ้มใครเข้า เข้าค่ายทหารหรือเปล่า มันต้องทำมากกว่านั้นหรือไม่
เอาแน่นอนแน่นอนแน่นอนอันนี้ผม
อืม
อืม
ผมก็เคยไปนั่งกินกาแฟคุยกับเขานะคือจริงๆผมก็เคยเคยโดนกันอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะ
ก็ก็เลยบอกว่ามันต้องปรับในในหลายเรื่องซึ่งทหารไม่เข้าใจ
ฮ่า ไม่เข้าใจใช่ไหม
นะครับทหาร
อืม
อืม
ไม่เข้าใจและทหารยังไม่ได้ทำหรือทำแล้วแต่ว่าทำน้อย
อืมอืม
เห็นไหมครับบนรถไฟ เมื่อวานนี่มีมีประชาชนมีแกนนำคนหนึ่งบอกว่า
อืมอืม อืม
เอ่อเผด็จการจงออกไปประชาธิปไตยกลับมาอะไรประชาธิปไตยจงเจริญเผด็จการจงพินาศอะไรทำนองนี้นะครับ
อืมอืม อืม อืม
อันนี้เขาเข้าใจประชาธิปไตยว่ายังไง
อื
อืม อืม
เขาเข้าใจว่าประชาธิปไตยคืออะไร
มค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับรัฐบาลที่ผ่านมาตอนถูกยึดอำนาจเป็นประชาธิปไตยไหมล่ะ
ครับ
อืม
มันหรือมันเป็นเผด็จการเสียงข้างมาก
ครับ ครับ
ข้างมาก
หรือ
ครับ
อืม
หรือมันเป็นเผด็จการรัฐสภา
ครับ
เห็นไหมครับเรื่องเหล่านี้เราผมบอกว่าสักวันหนึ่งเราต้องกลับมาเถียงกันอีกเมื่อวานเราเถียงกันแล้วว่าตรงไหนคือเผด็จการตรงไหนคือ
ค่ะ
ประชาธิปไตย
โอเค ดังนั้น ดังนั้นคุณนิพิฏฐ์กำลังจะบอกว่าทหารต้องทำมากกว่าเรื่องอุ้มใครเข้าค่ายทหาร สิ่งที่จะต้องทำมากกว่าการอุ้มคืออะไร
แน่นอนแน่นอน
อา
อย่างเป็นรูปธรรม
คือ เอ่อคือ
คืออะไรคะ
คือคือปรัชญาในทางใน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 ระบอบประชาธิปไตย
อืม
อืม
นะครับสองสามเรื่องครับที่ทหารจะต้องทำ
อืม
ค่ะอะไรบ้างคะ
นะครับคือต้องให้คือก็บอกว่าเอ่อในระบอบประชาธิปไตยนี่เป็นหลักปรัชญานะ
ครับครับ ครับ
ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนเนี่ยต้องเข้าใจคำว่ายุติธรรมในในระดับที่ใกล้เคียงกัน
อืม
อืม
ถ้าประชาชนเข้าใจความยุติธรรมที่ห่างกันระบบนั้นไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย
อือหือ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับถามว่าวันนี้คนเข้าใจคำว่ายุติธรรมความยุติธรรมยังไงความ
อืม
อืม
ยุติธรรมสองมาตรฐานยังมีอยู่
อืม
คนยังเข้าใจว่ามันมีสองมาตรฐานอยู่
อืม
ค่ะ
อืม อ๋อเข้าใจละ
นะครับ
อยู่ที่ฝ่ายไหน
เข้าใจละเข้าใจละ ก็คือ ก็คือ เอ่อ ทีคนอื่นคอร์รัปชันเอากันถึงประหารชีวิต ทีพวกเดียวกันเอง ไม่มีคำตอบกับสังคม ว่ากันอย่างนั้นเถอะ
อันนี้ต้องอธิบายครับว่าใช่ครับว่าตรงนี้มันสองมาตรฐานไหมท่านเข้าใจว่ายังไง
อืม
นะครับต้องอธิบาย
โอเค โอเค
และเรื่องประชาธิปไตยก็เช่นเดียวกันนะก็ต้องเข้าใจครับผมครับ
โอเคโอเค โอเค คำถามสุดท้ายครับคุณนิพิฏฐ์ครับเมื่อวานทูตอังกฤษประจำกรุงเทพนะครับสุดแสบเลย ทวิตเตอร์
ครับ
เสียดสีบอกทีหลวงปู่พุทธอิสระในเอาม็อบสองร้อยคนไปประท้วงหน้าศาลทูตสหรัฐได้เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม
ครับ
ทีเขาจะประท้วงเรื่องราชภัฏเนี่ยไปหิ้วปีกเขาเออผมย่อความแล้วนะ
อัน อันนี้ผม
อย่างนี้มันสะท้อนอะไร
อันนี้แหละครับที่ที่ทำไม่เป็นที่ทหารทำไม่เป็นผมพูดตรงไปตรงมาเลยแ
มันสะท้อนอะไร ทหารถามไม่เป็นอืม
อ่าว่ายังไงคะ
ละผมนี่ผมผมนี่เชียร์ท่านทูตเลยและผมเห็นด้วยท่านทูตเลยนะ
ค่ะ
อืม
ผมเห็นด้วยท่านทูตเลยนะเพราะอะไรครับเพราะนั่นก็เป็นกิจกรรมทางการเมือง
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
อืม
นะครับแล้ว
ถ้าห้ามต้องห้ามให้หมดนะ
ต้องห้ามทุกฝ่ายแล้วทำ
แน่นอน
อืม
ปฏิบัติให้เหมือนกัน
ไอ้อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละสองมาตรฐานที่จะ
อืม
ถูกขยายไปเรื่องราชภัฏได้
นี่แหละโอเคเข้าใจละเข้าใจละขอบพระคุณคุณนิพิฏฐ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติค่ะ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วิจารณ์กันแบบตรงๆ
นี่เป็นเสน่ห์ของคุณนิพิฏฐ์นะ
ค่ะ
สั้นๆเข้าประเด็น
แต่ได้ใจความและเข้าใจ
ครบ
ครบ ไม่เข้าข้างใคร
พักสักครู่
ค่ะ